ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องโชคชะตา ทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีกุมภ์ และลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ ประจำเดือนตุลาคม และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ สำหรับชาวราศีกุมภ์คุณได้ไพ่ The Star The Fool Knight of Pentacles Queen of Cups The Hermit Three of Pentacles The Emperor Ten of Cups Two of Cups King of Swords Ace of Cups Six of Wands ไพ่สรุป Ten of Pentacles พลังงานโดยรวม ช่วงเดือนนี้ความรักของคุณเหมือนการเดินทางที่มีทั้งความหวัง ความสดใส และความมั่นคง ไพ่หลายใบสะท้อนถึงการเริ่มต้นใหม่ที่โรแมนติก มีความจริงจัง และความมั่นคง เหมือนจักรวาลกำลังพาคุณเข้าสู่จุดที่ ความรักกับความมั่นคงในชีวิตเชื่อมถึงกันอย่างพอดี ไพ่ The Star และไพ่ The Fool พลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สดใส คุณหรือเขาอาจเคยผ่านช่วงเวลาที่เหนื่อยกับความรัก แต่ตอนนี้มีการฟื้นฟูหัวใจ เกิดศรัทธาและความหวังใหม่ๆ ความสัมพันธ์เริ่มด้วยความจริงใจและไร้การปรุงแต่ง Knight of Pentacles และไพ่ Queen of Cups บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบร้อน มีความเสถียรและมั่นใจได้ อีกฝ่ายมีความมั่นคงทางใจหรือการเงิน ส่วนคุณเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจ เป็นพลังที่เกื้อกูลกัน The Hermit และ The Emperor แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่หวือหวา แต่มีการคิดทบทวนรอบคอบ มีคนหนึ่งอาจใช้เวลาพิจารณาก่อนตัดสินใจ แต่สุดท้ายจะมอบความจริงใจและความมั่นคงให้ได้ เขา คุณอยากเป็นเสาหลักให้กัน ไพ่ Ten of Cups Two of Cups และ Ace of Cups สุดยอดไพ่แห่งความรัก ความสัมพันธ์ที่สมหวัง ลงตัวและเติมเต็มกันทั้งในมุมครอบครัว ความโรแมนติก และการเชื่อมโยงของหัวใจ เป็นสายสัมพันธ์ที่มอบความสุขทั้งใจและจิตวิญญาณ King of Swords และ Six of Wands อีกฝ่ายอาจเป็นคนเก่ง มีเหตุผล ชัดเจนในความคิด บางทีอาจดูเข้มงวด แต่ก็จริงใจ และเมื่ออยู่กับคุณ เขาจะภูมิใจมาก รู้สึกว่าเราเจอคนที่ใช่แล้ว และพร้อมแสดงออกอย่างเปิดเผย
สำหรับคนโสด มีโอกาสเปิดหัวใจครั้งใหม่ๆ มีพลังแห่งการเยียวยา และดึงดูดคนที่จริงใจเข้ามา บอกชัดเลยว่ามีโอกาสเจอรักใหม่ที่สดใสและไร้เงื่อนไข ราวกับความสัมพันธ์ที่เกิดจากโชคชะตาพาให้มาเจอกัน อีกฝ่ายจะมีความโรแมนติก อบอุ่น อาจเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจ พลังงานความรักเหมือนการได้พบคนที่พูดด้วยใจตรงกัน และต่อยอดไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้สำหรับคนมีคู่ไพ่ The Emperor และ Queen of Cups แสดงถึงการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ฝ่ายหนึ่งให้ความมั่นคง อีกฝ่ายเติมเต็มด้วยความรักและความอบอุ่น ไพ่ Nine of Wands และ Six of Wands บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่ความรักมีสีสัน ได้เดินทาง ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน หรือประสบความสำเร็จร่วมกันในเรื่องบางอย่าง ไพ่ The Hermit บอกถึงบทสนทนาลึกซึ้งที่จะทำให้ความสัมพันธ์เข้าใจและใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์จะก้าวข้ามจากความรักที่โรแมนติก ไปสู่การเป็นคู่ชีวิตที่มีทั้งความมั่นคงและความเข้าใจสำหรับคนมีคนคุย ความรู้สึกของทั้งคู่กำลังพัฒนาอย่างนุ่มนวลและจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น อีกฝ่ายมีความสนใจจริงจัง ไม่ได้เข้ามาเล่นๆไพ่ King of Swords ชี้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจต้องใช้การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่ถ้าคุณเปิดใจและคุยอย่างจริงใจ จะยิ่งชัดเจนและพัฒนาไปได้ดี ความสัมพันธ์กำลังพัฒนาอย่างมีทิศทาง และอาจนำไปสู่การตกลงใจชัดเจนในอนาคตสำหรับคนที่เพิ่งเลิกกันหรือคนเก่า ไพ่ The Hermit และ The Star บอกถึงการเยียวยาจากบาดแผลเก่า แล้วเริ่มมองเห็นแสงแห่งความหวังใหม่ ไพ่ Ace of Cups ยืนยันว่าจะมีความรักใหม่ๆ เข้ามาให้คุณรู้สึกหัวใจพองโตอีกครั้ง แม้ความหลังจะยังอยู่ แต่จักรวาลกำลังพาคุณไปพบคนที่เหมาะสมกว่าเดิม คุณจะได้พบความรักที่เติมเต็ม และต่างฝ่ายต่างพร้อมสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกัน ไพ่สรุป Ten of Pentacles นี่คือไพ่ของความมั่นคง ความรักที่ยั่งยืน และการสร้างครอบครัว ไม่ว่าคุณจะโสด มีคู่ หรืออยู่ในสถานะไหน ไพ่บอกว่าพลังงานรักของเดือนนี้นำไปสู่ความมั่นคงจริงจัง และอนาคตที่ยั่งยืน คุณมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ทั้งโรแมนติกและอบอุ่น สรุปสำหรับราศีกุมในเดือนนี้ ความรักของคุณกำลังเดินหน้าไปสู่ความมั่นคงและโรแมนติกที่ลึกซึ้ง บางคนเจอรักใหม่ที่สดใส บางคนพัฒนาความสัมพันธ์ให้จริงจังขึ้น และบางคู่พร้อมจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน ความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่คือความสุขที่จับต้องได้และยั่งยืน มาดูไพ่นางฟ้าออราเคิลจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักชาวราศีกุมกันบ้าง Getting to know each other การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน As you reveal your innermost selves to each other, your bonds deepen. ยิ่งคุณกล้าเปิดใจแบ่งปันความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันมากเท่าไหร่ สายสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนก็จะยิ่งแนบแน่นลึกซึ้ง และงดงามมากขึ้น Flirt การโปรยเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ การหยอกล้อเบาๆ ที่เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวคุณ Extend your light-hearted energy to others. พลังงานของความน่ารักสดใส และการหยอกล้อเบาๆของคุณ ดึงดูดให้ความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความหวาน และสร้างเสน่ห์ที่ใครก็ยากจะต้านทาน Make the effort การทุ่มเทและเอาใจใส่ Great love is worth taking the steps you are guided to take. ความรักที่งดงามที่สุดเกิดจากการใส่ใจและความพยายาม เมื่อคุณก้าวเดินไปตามหัวใจนำทาง ความรักครั้งนี้จะเบ่งบานอย่างมีคุณค่า Codependency การพึ่งพาหรือการยึดติดบางสิ่งบางอย่าง เช่น คนรัก หรือแม้แต่ความรู้สึกกำลังส่งผลกระทบต่อความรักของคุณ Addictions are affecting your romantic life. ความรักแท้ไม่ใช่การยึดติด แต่คือการโอบกอดกันด้วยอิสระและความเข้าใจ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเอาใจใส่และปรับสมดุล ความสัมพันธ์ก็จะงดงามและมั่นคงยิ่งกว่าเดิม ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการดูดวงความรักประจำเดือนตุลาคมของชาวราศีกุมค่ะ ขอให้จักรวาลนี้โอบกอดคุณด้วยความรัก ความสุข และสิ่งดีๆ ที่หัวใจคุณสมควรได้รับเสมอนะคะ
หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ